สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ตอนที่สามสิบสามนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอ่านอีกตอนหนึ่งนะครับเป็นจะเป็นตอนยางลบตอนต้นนะครับผม แต่ตอนจบของยางลบนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้อ่านทีหลังนะครับผม เพราะว่าคอยไม่พอครับ <laughs> คอยไม่พอ ก็เลยต้องมาอ่านตอนต้นก่อน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านกันเลยนะครับ ยางลบหายไปไหนเนี่ย ยืมของฉันไปก่อนสิ โอ้ ขอบใจนะวงกต ยางลบหายแบบนี้แย่เลย นายต้องไปหาแล้วสิ ฮะ จะหาทำไม ยางลบก้อนเดียวซื้อเอาใหม่ก็ได้ ก้อนไม่กี่บาท แถมฉันไม่เคยใช้ยางลบหมดก้อนสักทีเดียวสักทีด้วย ก็จริงของนายนะ งั้นตอนกลับบ้านวันนี้แวะซื้อยางลบก่อนกันเถอะ เอางั้นเหรอ ก็ตามใจนะ สมใจเครื่องเขียน อืม หึ เอ้ย คนที่ไม่เห็นภาพนะครับ อ่า คือคน คนที่ทำยางลบหายเขาไปเห็นยางลบตัวเองครับ ใช่ ยางลบก้อนนี้เหมือนของเราที่หายไปเลย ทำไมมาอยู่ ทำไมมันมาอยู่นี่ในร้านได้ล่ะ หาฉันเจอแล้วสินะ งั้นก็คงปล่อยนายไปไม่ได้ เฮ้ย จาก อุ้ย อะไรล่ะเนี่ย ที่นี่ นี่มันที่ไหน ถึงก็ดูแปลกๆ ถามคนดีกว่า โทษครับ ที่นี่ที่ไหน โทษครับ ที่นี่ที่ไหน เอ๊ะ เธอไม่รู้จักที่นี่กันเหรอ ที่นี่คือหมู่บ้านยางลบน่ะสิ โอ้ ยางลบ ใช่ใช่ หมู่บ้านยางลบ ไอ้ ใช่ใช่ หมู่บ้านยางลบ ที่นี่คือสถานที่ของยางลบที่เกษียณมาพักอาศัยกัน พวกมนุษย์ชอบสงสัยกันว่าทำไมยางลบถึงหายไปก่อนที่จะใช้หมดทุกที ความจริงก็คือพวกเราหนีมาก่อนที่ถูกใช้ ที่จะถูกใช้หมดต่างหาก แกนึกไม่ออกหรอว่ามนุษย์น่ะทำเลวร้าย ทำเลวร้ายกับยางลบอย่างเราแค่ไหน ว่าแต่นายเป็นยางลบประเภทไหนน่ะ เป็นรุ่นที่ทำให้ดูเหมือนคนงั้นหรอ เปล่า เฮ้ย ใช่ใช่ น่าสงสัยขอตัวหน่อยสิ เดี๋ยวก่อนมีสิทธิ์อะไร ความจริงพวกเราเป็นตำรวจ ก็เอาเด้ อย่าดึงกระเป๋าฉัน พาง ดิสอ เจ้านี่พกของผิดกฎหมายมาด้วย เห็นแล้วอย่า เห็นแล้วอยากลบฉันขอลบมันเถอะ ตั้งสติไว้ นายจะกลับไปเสพมันอีกไม่ได้นะ หนีดีกว่า ตูดอุกดโทรมา ฮัลโหล นายอยู่ไหนน่ะ วงกตช่วยด้วย จู่ๆฉันก็มาอยู่ในหมู่บ้านที่มีแต่ยางลบ อ่า หมู่ หมู่บ้านของยางลบนี่เอง เป็นสถานที่ที่ยุ่งยากนิดนึงแฮะ ฉันคงต้องใช้เวลา ฉันคงต้องใช้เวลานิดนึงถึงจะไปช่วยนายได้นะนะ จะบ้าเหรอ ฉันไล่โดนจับก่อนพอดีสิ นั่นมันปัญหาของนาย มันอยู่นั่น นั่น มันอยู่นั่น จับมันเอาไว้ จาก ยางลบปลาหมึก ไม่ใช่ปลาหมึกเว้ย มันคือแปรงปัดฝุ่น พวกมนุษย์ชอบเรียกเราว่าปลาหมึก จาก คิดเราแค้นนัก จับแกได้แล้ว พามันไปที่นั่นซะ ฮะ จะพาผมไปไหน ไม่นะ ช่วยด้วย เหมือนมึงยิ้มว่ะ พาตัวมาแล้วครับ ดี เอามันขึ้นไปบนนั้น โดนพามาที่ไหนเนี่ย โอ้ my god อ้า my god ฆ่ามัน ฆ่ามัน อะไรเนี่ย ที่นี่คือลานประหารของอาชญากรรมต่อยางลบ จากนี้ยางลบที่แกเคยทำชั่วร้ายเอาไว้มาจะมาชี้ตัวแก และจะแขวนคอแก ให้แกได้ชดใช้บาปซะ โอเค ก็จบแล้วนะครับกับตอน สามสิบสาม นะครับผม ตอน สามสิบสี่ เราเราค่อยอ่านต่อกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยอ่าน เพราะว่าคอยไม่พอ ก็บอกไปแล้วนะครับตอนต้น ก็อย่าเราก็ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ